สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาหากินหาอยากหาเก็บผักเก็บหญ้าเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับ ทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลกจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อ ปีใหม่แล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรงมาก่อนให้ร่ำให้รวย ยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อจ้าเด้อ ไป ลุย หาหยังละเฒ่า
บ่ทันฮู้ดอกพี่น้อง ถือกระตามาเก็บหยังดอก
จะมาหาเก็บผักขมไป อันนี้เด้อจ้าเด้อ
เข้าไปทีละ
เข้าไป เข้าไปก่อน หาเก็บผักขมไปต้มแจ่วเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ ไปหาหยังกะยากเนาะพี่น้อง มันบ่ไข่มี กบเดี๋ยวนี้มันก็แห้งแล้งหมดพี่น้อง แห้งแล้งหมดแถวบ้านยาย ไป ยายก็สิเก็บ
เก็บผักขม
ผักขมก็ต้นใหญ่ เก็บพอได้แจ่วก็เอาเถาะ ปื๊ด เห็นบ่พี่น้อง กำลังงาม หายเมื่อแต่กินปีใหม่ เห็นผักขมต้นใหญ่ ก็เลยยายก็เลยพามาเก็บ เนาะพี่น้องเนาะ
ยายพามาเก็บ
กับตา <laughs> แถวบ้านเนาะเฒ่าเนาะ แถวบ้านเฮาเนาะ กบเขียดบ่มีเลยเนาะเฒ่า เดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้ย หายากแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เออ วันนี้น้ำมันก็บกหมดเนาะเฒ่าเนาะ
ที่นี่น้ำแห้งไว แต่ทางเพิ่นบ่แห้งเลย
แม่น เขาไปใกล้บ่แห้งเด้อจ้าเด้อ ยายไปใกล้บ่ได้เด้
ฝนยังตกทวนๆ อยู่ โอ้ย ไปใกล้มาว่า
พูนเขาไปทางพุ่นได้เฒ่าเขา
เออ เขาไปทางใดก็ไปเถอะ
แต่หมู่เฮาก็คอยหาเก็บอยู่นี่แหละจ้าเด้อ ลูกสาวก็ไปหาทำธุระจ้าเนาะ ยายก็สิหาปลาเลาะ อันนี้เมื่อวานไปหากลกระปูก็ได้แกงหนึ่ง <laughs> มื้อนี้สิมาเก็บผักก่อนเด้อจ้า จะได้กะ อันนี้เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า ยายเฮ็ดหยังก็เบิ่งยายแหน่ เพราะยายสิมีแฮงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเฒ่าเนาะ
งาม
งามแฮงเนาะเฒ่า
ยาย เห็นบ่ ตากับยายนี่มีแฮงโพดดอก
ไป <laughs> สู้ ขอบคุณหลายๆ ที่แฟนคลับสู่ผู้สู่คน ที่เป็นกำลังใจให้ยายสู่ผู้สู่คน มาตลอดเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณโดยใจจริงเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ไป จะสิเก็บกระตาล่ะ เก็บขาเดียว เอาเฒ่าเนาะ เขาโคตร น้องสาว ปาดพี่น้อง มาเด้อแฟนคลับมาเอาสุผู้สุคนไปเถาไปบัดนี้เฮา ได้พ่อได้ อันนี้แล้วยายก็สิไป ตาทองใส่หยังเถา ใส่กุ้งถิ่มไว้ยายสิพาไปย่ามมืออีกุ้งมึงสิมานบ่ นี่พี่น้อง แต่เว้นกำลังขึ้น ยายก็เฮ็ดแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันนี้มันห่อน เออพี่น้องให้เบิ่ง
คือจะมันหล่นหูกระ
เออได้หลายแล้วจ้านี่
ซ้ำนี่ก็
ซ้ำนี่แหละกำลังเจียวแสบเนาะไปเช้าเฮา
พี่น้องมา
หาเก็บผักเก็บหญ้าไปเลาะ นี่แหละ นี่ของตาทองกับของ อันนี้พี่อ้ายกำลังออกเลยจ้าเด้อยายสิรีวิวให้พาเบิ่ง เบิ่ง เอาหนามมาใส่มันก็เจ็บ นี่พี่น้อง นี่จ้านี่ นี่ อันนี้ก็จะผุ่นได้นี่ เออ เอาหนามมาจากเจสะ มาจ้าเนาะ เอาบัดนี้ตาทองสิ ย่ามีกุ้งเด้อจ้าต่อยกุ้งไว้ทิ้งไว้อีกเด้อจ้าเด้อ หากินหาอยาก คันว่าหาก็บ่ได้กิน หาก็กอกแกกๆอยู่แถวนี้เลยเนาะจ้าเนาะ เอาเฮ้ยเขา ที่เก่าเวลาเดิม <laughs> เติมเต็มคือหา เออ ยายก็เจ็บแขนเจ็บขาเด้พี่น้องเอ้ย เขาแม่นลูกสาวอยู่ลูกสาวก็พาไปใกล้ วันนี้ไปทำธุระ วันนี้ไปเอาหาลอตเตอรี่เนาะจ้าเนาะเอ้า หายเถา เออพอได้ปนก็เอา น้ำก็โบกแห้งเนาะพี่น้องเนาะนี่ น้ำโบกแห้งแล้ว นะ เออนี่พี่น้อง อันที่หนึ่ง ใส่ก็ลงหน้าลงหลัง เท่าแล้ว เออ มองได้ผัดวะ ถามยายยายถุงบ่ยายบ่ได้ใส่น้ำ <laughs> หนาวหนาวพี่น้องก็จะได้กันรักษาสุขภาพ ในเด้อจ้าเด้อ เออรักษาสุขภาพ สุผู้สุคนในเด้อจ้า หนาว ผู้ใด เดินทาง โดยปลอดภัยเด้อจ้าเด้อมื้อนี้วันที่ 5เนาะเช้าเนาะนี่กำลังจะโมเพิ่นคนแน่กำลังไปกำลังสิไปกะให้
อากาศมันเย็นบ่มันบ่เข้า
เนาะอากาศมันเย็นมันหนาว เพิ่นกำลังแต่สิพากันไปมื้อนี้แล้วมื้อเพิ่นไป มื้ออื่นเพิ่นก็ทำงานอีกคนใดเพิ่นปิด อันนี้เนาะจ้าเนาะคนใดเพิ่นลาต่อ นี่ คนใดไปก็ให้ชุกกับอันนี้ให้ อันนี้เดินทางด้วยปลอดภัยเด้อจ้าเด้อ หมู่หลานสาวยายบ่ทันได้ไปอยู่ เออ อันนี้ยายบัตร ลูกยายบัตรจะไปวันนี้แหละ ไปกันไปก็เดินทางด้วยปลอดภัย สู่ผู้สู่คน แฟนคลับยายตลอด ทุกคน บ่ได้ไป <laughs> ต่างคนต่างไปทำมาหากินเนาะจ้ะเนาะ บ่ทำก็บ่ได้กิน ดิ้นรนกันไป ต่างคนต่างทำหน้าที่ใครมัน <laughs> ไป ไปหา <laughs> ยาย สไตล์ของยายก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะพี่น้องเนาะ ยายกะ แม่นหยังเฒ่าบ่ถืกเลยนะ เออ เอาได้พอป่นได้เท่าใดก็เอาเฒ่า เออ หยังกะบกหมดแล้ว บรรยากาศยามเช้า งัวออกคอกเนาะจ้ะเนาะ ยามหนาวนี่ กระดูกพรุนเนาะพี่น้อง มันปวดมุบมุบแม่พี่น้องแม่ แข็งเมอเลยยาย ไม่เจ็บ เออ ยายบ่ ยายตกสระ ยายเลยถ่ายอยู่ใกล้ๆ เนาะจ้าเนาะ เบิ่งใกล้ๆ เอาเด้อจ้าเด้อ ตัวนี้นะเฒ่า ปาด หมาน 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 เออ ได้พอได้ หลุดเด้ เออ เออ เฉพาะไปจัด ไปถือๆ เพิ่นว่าติ พี่น้อง เออ พอได้ป่นอีกอยู่นะจ้าเนาะ เออ พอแล้วแลงแล้วง่ายอยู่ ปาด พี่น้องอะ เออ ถืกๆ นั่น โอ้ย ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ พี่น้อง เห็นบ่ ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะเลยพี่น้องนี่ ปาด นี่ นี่ ปื๊ด ถืกหลายอยู่จ้า นี่ ยายจะพาเลาะสวนเด้อจ้า นี่ เลาะสวนอีก <laughs> นี่ เห็นบ่พี่น้อง งามบ่ เมาได้ยายเด้อ นี่ ผักขึ้นช่าย เนื้อผัก <laughs> นี่จ้า เอาไปต้มแปะจอกแปะซา มาเอาในยายเด้อ ยายบ่ได้ขายดอกจ้า นี่ยายจะพารีวิวเบิ่ง ถามตาทองไปเอาหม้อมา เอาอันนี้ใส่เนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง บักพริกตาทอง เห็นบ่ กำลังงาม ยายก็พารีวิว เอาผักพี่ผักน้องหมดเนาะพี่น้องเนาะ ต้นใหญ่ๆ งามๆ ผักคะน้า นี่ ผักพี่ผักน้องแล้ว ต้นนั้นก็ดอกแล้วนะ มาเอาในยายเด้อ นี่กำลังแตะ นี่ต้นนี้กำลังแตะกินเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่ ผักชีลาวนี่ มา เอาไปออม นี่ ตัวนี้ผักชีจีน กำลังเกิด อุ้ย กำลังแตะงามๆ กำลังกินเนาะพี่น้อง มา มา นี่ นี่กะหล่ำดอก ยายเอาไปแล้วสามดอก ดอกใหญ่ๆ ยายเอาไปผัดแล้ว ยายบ่ได้ถ่ายให้เห็นเนาะจ้าเนาะ เออ ป๊าด ตาทอง ปลูกบักพริกงามอีหลีพี่น้อง งามงามงาม เออ นี่แหละ ไปเลาะสวนอีกก่อนเด้อจ้า <laughs> ม่วนม่วน เออ พู้นตาทองกำลังเอาหม้อมาแกะออก เจ้าพุดปลูกอีหยังใส่นี่ เต็มอยู่นี่ ผักอีหยังเท่านี่
หอมแดง
หอมแดง โอ้ พุดปลูกใส่กะถาง
หอมแดง หอมแดง
เอา ปลดพี่น้อง นี่ ปลดได้อันหนึ่งละ ปาด อันหนึ่งก็ได้หลาย
เอา เออ เอาไป โอ้ย ตกลงผิด
โอ้ย ไปสั่งมาอีกเนาะ <laughs> มาเอาในยายเด้อ ยายบ่ได้ซื้อได้ขายอยู่ พวกผักพวกหญ้า นี่พี่สาวมาเก็บผัก ไปต้มปลา ไปต้มปลา ไปผัดปลา ต้มแปะซะ ป้ากะหล่ำดอกไปไว้ถ้าผัดก็ได้ ไปหักเอาเลย ไปลกเอาเลย มาเอา มาเอาเด้อจ้า มาเอาเด้อแฟนคลับ นี่กำลังงาม
งาม
นี่พี่น้อง นั่นได้หลายอยู่ จะน้อย เอาใหม่เหมือนๆ นั่น
ก็กระเดิดเอาพอเนาะ
นี่พี่น้อง พี่สาวมาเอาไปผัดด้วยจ้าเด้อ ยายก็ผัดแล้ว หักเอาแต่ดอกมันบัดนี้ อันไหนเด้ มันใหญ่บ่ เออ เออ เอา หักเอา เออ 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 เอาไปผัดแสบๆ ไปเลย <laughs> ใบมันก็เอาไปให้งัวเนาะจ้าเนาะ ไป มา บัดนี้ยายก็สิจบคลิป ไปหาเลาะผักเลยจ้าเด้อ ไปกับยำหยัง ยำกุ้งไว้เพียงแค่นี้ ก็อันนี้ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า สวัสดีจ้า คอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ